ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมมอสนะครับ วันนี้ก็จะมาทำ decklist เนาะ deck profile ของ deck นี้เลยเนาะ Phantom Blaster Overlord เนาะ ก็เป็น deck ที่เพิ่งได้รับ promo มาใหม่เนาะ ในช่วงนี้จากไมทาง My Turn เนาะเป็นใบนี้เลย อัศวินแห่งความรุนแรงครีดูน่านะครับใบนี้ก็เดี๋ยวมามาดูดีกว่าผมจะ decklist ยังไงบ้างไป เริ่มกันที่รายละครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็สามเนี่ย ผมใช้เป็น ride line ของสาย Blaster โดยตัวเองอยู่แล้วเนาะก็ ไอ ใบเริ่มเนี่ยบังคับเป็นวิงเกลเบฟเลยนะครับเนาะ ก็มีความสามารถว่าเมื่อถูก ride ทับถ้าเริ่มหลังจั่วเนาะ ก็เกรดหนึ่งปัดน้อยมารอน มีความสามารถบอกว่า auto ครับเมื่อถูก ride ทับโดยการ์ดเกรดสองที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดดู top เจ็ดแล้วก็หาการ์ดเกรดสองที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดจากนั้นไม่เกินหนึ่งใบแสดงแล้วก็นำขึ้นมือสับกอง ถ้าเราไม่แสดงเลือกวิงเกลเบฟจากใน soul เราหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ได้ เราจะไม่เน้นที่จะ แสดงการ์ดคำนี้มีคำว่า Blaster ในกองนะครับเนาะเราจะเน้นลากวิงเกลเบฟเนี่ยมาให้ Blaster Dark เรากินนะครับเนาะ เพราะว่า Blaster Dark ของเรามีเทคว่า auto ครับเมื่อลงช่อง van หรือช่อง rear counter blast หนึ่งแล้วก็ กิน rear guard ของเราหนึ่งใบ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire แล้วก็ได้บวกหนึ่งนะครับเนาะ การที่มันอยู่บนช่อง van ได้เราได้สองได้นะเกรดสองค่อนข้างถือว่าแบบกดดันมากๆเนาะถ้าเราเป็นคนไดโมด้วยอีกก็ กดดันสุดยอดเลยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าอยู่บนช่อง rear แล้วเรากด skill เนี่ย มันจะไม่สามารถได้ได้นะครับยกเว้นว่าจะมีใบที่การ์ดที่มีความสามารถทำให้แบบมัน rear guard ของเราได้ได้เนาะ ว่าเอาจริงนะไอการ์ดที่อยู่บนช่อง rear guard เนี่ยไม่ได้มีได้เป็นศูนย์นะครับเชื่อมันเป็นเพราะว่ามันเป็น rear guard มันเลยได้ไม่ได้เนาะยกเว้นจะมีความสามารถการ์ดบางใบที่จะสั่งให้มันได้เช็คได้เนาะ เห็นบางคนเข้าใจผิดตรงนี้บ่อยมาก แล้วก็สุดท้ายครับกับหน้า van เราใน ride line Phantom Blaster Overlord ครับ มีความสามารถว่า continue ที่ช่อง vanguard ครับ ถ้าใน soul เรามี Phantom Blaster Dragon อยู่ อยู่ในนี้ได้รับ Critical บวกหนึ่ง แล้วก็ไอเทคหนึ่งครับ เทคล่าง auto ที่ช่อง vanguard เขาว่าเมื่อตีครับ cost คือกิน rear guard ของเราสองใบ เลือก Blaster Dark จากใน soul หรือ drop ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคู่แข่งมาเกรดสามมันสูงกว่า อยู่ในที่ call นั้นแล้วก็อยู่ในนี้ได้รับ power บวกหมื่นจนจบ turn เลยนะครับ ก็คือ เมื่อตีกิน สอง แล้วก็ call Blast Dark จาก soul หรือ drop ก็ได้ แล้วก็ถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดสามสูงกว่าทั้งตัวมันแล้วก็ Blaster Dark ที่ call มาเนี่ยจะบวกหมื่นนะครับเนาะ ride line ก็ตามนี้เลย ไปต่อที่เกียร์สามครับ สำหรับเกียร์สามก็จะมี เจ็ด ใบนะครับเนาะก็ สาม ใบแรกเป็น Phantom Blaster Overlord หรือว่า Persona Ride ของเรานั่นเองเนาะสามใบเพราะว่าใส่ได้ max ใน deck แค่ สาม ใบเนาะหนึ่งใบอยู่ใน ride line แล้ว แล้วก็อีกใบนะครับ Phantom Blaster Dragon ครับ เป็นร่างแรกของ Phantom Blaster Overlord เนาะ ก็เทคเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะเพราะเราไม่ได้ใช้มันอยู่ในช่อง van อยู่แล้วเนาะแค่เอามาให้มันเข้า soul เฉยๆ เพื่อที่จะให้เทคบนของ Phantom Blaster Overlord เนี่ยติดเนาะจะได้เป็นกดสองขีดตลอดเวลา บังคับเขา guard van เนาะ ก็ตามนี้เลยครับเกียร์สามเจ็ดใบ ไปดูตอนที่เกรดสองครับ สำหรับเกรดสองครับก็เริ่มต้นด้วยใบนี้เลย อัศวินแห่งความรุนแรงครีโดนาครับ นะก็มีเทคว่า continue ที่ช่อง rear guard ครับ ในกรณีที่ unit นี้จะถูก retire เป็นเพื่อเป็นค่า call ความสามารถของ vanguard ของเราที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดสามารถนับว่าเป็นการ retire สองใบได้ ก็ช่วยทำให้ vanguard เนี่ยของเราไม่ต้องกิน rear guard ถึงสองใบครับ กินมันหนึ่งก็ได้ถึงกับสองเลยเนาะ แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ auto ครับ เมื่อถูก retire ด้วยค่า call หรือความสามารถของ vanguard เราที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด ถ้า vanguard ของคู่แข่งมีเกรดสามหรือสูงกว่า เลือก Blaster Dark บน rear guard ของเราหนึ่งใบ อยู่ในนั้นได้รับความสามารถ auto ที่ช่อง rear guard ครับ once per turn เมื่อตีทิ้งมือเราหนึ่งใบ แล้วก็ ไอมันจะสั่งให้ Blaster Dark ของเราเนี่ยสามารถได้เช็คจนจบการต่อสู้ได้นะครับ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ retire unit นั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ กินมันตัวมันเนี่ยจะเท่ากับว่ากินหนึ่งแล้วก็กินหนึ่งเท่ากับสองเนาะแล้วก็พอมันโดนกินปุ๊บก็จิ้ม Blaster Dark บนช่อง rear guard หนึ่งใบให้มันสั่งให้ได้เช็คได้เนาะแล้วเราก็สามารถกด text Blaster Dark ตอนลงมาเนี่ยเพิ่มได้อีกได้หนึ่งได้เป็นสองได้ได้เนาะก็เก่งมากๆเลยสำหรับใบนี้เนาะมาซับ Blaster Dark ทีก็ เห็นหน้าเห็นตาในแข่งกันมากขึ้นเนาะ ก็สี่ใบไปเลยนะครับเนาะแน่นอน ต่อไปครับ แม่มดกะโหลกเนวานครับสี่ใบเหมือนกัน เนาะก็มีเทคบอกว่า continue ด้วยช่อง rear guard ครับ ใน turn เราถ้า vanguard ของเรามีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับ power บวกห้าพัน แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ auto บอกว่าเมื่อลงช่อง rear ถ้า vanguard ของเราเป็น clan Shadow Paladin เพียง clan เดียวครับ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือเราหนึ่งใบเอ้ยไม่ใช่ครับนำการ์ดจากมือเราหนึ่งใบเข้า soul นะครับแล้วก็จั่วการ์ดสองใบขอทำในความผิดพลาดครับพอดี autopilot ไปหน่อย ก็เป็นไปช่วยทำ quest ของหน้า van แล้วเนาะให้เอาไอ้ Phantom Blaster Dragon เนี่ยเอาเข้า soul เนาะจะได้ทำให้ Phantom Blaster Overlord เราเนี่ยบวกหนึ่งคีย์เนาะก็มีแค่นี้เลยเนาะหน้าที่ของมันแต่ว่าจำเป็นมากๆเลยเนาะเลยต้องใส่สี่ใบ ต่อไปครับ ก็ Dealing Angel ครับสามใบ ใบนี้ก็เป็นใบทำ quest เหมือนกัน อันนี้ผมใช้เป็นการ์ด skin เนาะเป็นวันไหว้พระจันทร์ก็มีเถกว่า auto ครับเมื่อลงลงช่อง rear เอา การ์ดจาก drop zone ของเราหนึ่งใบเข้า soul นะครับแล้วก็ดู top สามเลือกการ์ดที่มีชื่อการ์ดเหมือนกับการ์ดที่นำเข้า soul เป็นค่า call ความสามารถนี้ไม่เกินหนึ่งใบแล้วก็ call ช่อง rear guard สับกองครับ ไอเทคล่างดูเปิดสามแต่ถ้าเจอ call เนี่ยความจริงนะไม่ค่อยเจอครับ แค่เอามาไอเอา Phantom ที่แบบบางทีมีพร้อมกันในมือสองใบเนาะแบบทิ้งไล่ๆก็อาจจะทิ้ง Phantom Blaster แล้วก็ทิ้งไปก่อนแล้วก็เอา Dealing เก็บเข้า soul เพื่อที่ quest เราจะได้ติดเนาะ ก็ตามนี้เลยแต่ว่าก็จำเป็นอยู่แต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นก็เลยใส่แค่สามใบนะครับ ไปต่อครับ ใบนี้เป็น promo My Turn นะครับเนาะก็อัศวินการสืบทอด เอ็ม ไอ ครับ มีเถกว่า auto ครับ เมื่อลงมาช่อง rear guard จากมือเรา soul blast หนึ่งดู top ห้าครับ หากการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดจากนั้นไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard หรือแสดงการ์ดใบนั้นแล้วนำขึ้นมือสับกอง ถ้าเรานำการ์ดขึ้นมือเอามือหนึ่งใบเราทิ้งนะครับ ก็คือเอาไว้หา Phantom Blaster Dragon นะครับ เอาเครื่องมือจะได้ quest ติด ไม่ก็หา Persona Ride ใบนี้ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ auto ที่ช่อง rear guard ครับ เมื่ออยู่ในที่มีคำว่า เอ้ย เมื่ออยู่ในที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดของเราโจมตีครับ ได้รับ power ห้าพันจนจบ turn ก็เห็น Blaster Dark กับไอ้ Phantom Blaster Overlord ของเราตีก็บวก ห้าพัน เรื่อยๆเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่า ใน list นี้มันไม่ได้สำคัญเท่าเหมือนมาเจสเนาะที่แบบเป็นตัว main หลักของ Power เนาะว่าตอนนี้ main หลัก Power ของ deck เนี้ยจะอยู่ที่ Blaster Dark ในการได้เช็คมากกว่าที่จะเป็นใบนี้ ผมก็เลยแบบลดเหลือแค่ สอง ใบเนาะ ก็ตามนี้ครับใช้แค่ สอง ใบ ต่อไปครับ Blaster Dark เนาะก็ใส่ใน main deck หนึ่งใบนะครับเผื่อเจอพวก deck ที่มีความสามารถในการเตะกับใต้กองหรือว่าบาย Blaster Dark ในไล่ๆเราเนาะก็เลยต้องใส่มาเผื่อติดไว้หนึ่งใบ กันเพื่อง่ายเอาไว้กันเจอเอวาเจอโคโนเจ็ตดากอนนะครับที่เขาแบบเตะเข้ากองแล้วก็บายการ์ดเราได้เนาะ ก็ติดไว้ใบหนึ่ง ต่อไปครับ วอลเกอร์ผู้ชั่วร้ายเมเปิลครับ ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็เอามาใช้แค่ text บนเนาะเพราะ text ล่างติด glitter ใช้ไม่ได้ text บนบอกว่า auto ใน drop zone นะครับ เมื่อการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าของเราลงสนาม ride phase ถ้าเราไม่มี unit ที่เพราะว่าเมเปิลในชื่อการ์ดเราสามารถ call การ์ดไปได้ลงช่อง rear guard ได้ครับ ก็เอามาโดดไว้เผื่อเวลาเราสิ้นหวังจะจัดไม่มีอะไรแบบ turn เพอมาแบบจั่วเพอปุ๊บแล้วก็ เอามาโดดเล่นๆนะครับ โดดตีแล้วก็ให้บัสไอ้แฟนทอมกินเนาะ เลยก็ใบเดียวพอครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก ไปกันต่อครับสำหรับเกรดหนึ่ง ก็แน่นอนครับหนีไปไหนไม่ได้กับ พี จี สี่ใบเนาะก็หนึ่งใบเป็น Elementaria Sanctitude เอาไว้ต่อต้านพวก deck เกรดสี่ทั้งหลายแหล่ครับ ตามนี้เลยสี่ใบ ต่อไปครับ Blaster Javelin สองใบครับ ก็เทคบนมันเป็นเทคลายๆไม่ได้ใช้เนาะก็ใช้แค่ text ล่างคือคอนเทนที่ช่อง rear guard ใน turn เราถ้าต้องการของเราที่มีข้อ Blaster ในชื่อการ์ด unit นี้แล้ว power บวกสองพัน ก็พูดง่ายเอามาแค่ boost หมื่นตีหมื่นแห่ช่วงต้นเกมแล้วก็เป็น target ให้ไออัศวินแห่งการสืบทอดเอมาไลเนี่ยเป็น target เปิดเจอง่ายมากขึ้นเนาะ ก็เลยใส่แค่สองใบ ต่อไปครับป่าสีดำชารอนก็ใส่แค่สองใบเหมือนกัน มี text ว่า auto ครับเมื่อลงช่อง rear guard ถ้า vanguard ของเรามีข้อ Blaster ในชื่อการ์ด cost คือ tap unit นี้นะครับ แล้วก็โดด top กอง ถ้าเป็นการ์ด unit สามารถ call ลงช่อง rear guard ได้ แล้วก็เมื่อจบ turn นั้น retire unit ที่ถูก call เอามาแอบส่อง top กองตอน call ลงมาครับเนาะ ถ้าเป็นหัวไอ้ถ้าหัวกองเราเป็น trigger ก็แปะไว้ที่เดิมได้นะ แต่ถ้าเป็น unit ก็อาจจะ call ลงมาเพื่อที่จะแบบดีดกองเราไปเลย แต่ว่าไม่ได้สาระสำคัญอะไรมากก็ใส่ไว้สองใบขำๆครับเนาะเผื่อเอาไว้ให้ van เรากินด้วย ไปต่อที่ trigger ครับสำหรับ trigger ผมก็ใส่เป็น critical นะครับ cri text สี่ใบ แล้วก็ cri อะไรก็ได้อีกสี่ใบครับ draw text สามใบครับ over trigger ใช้เป็น over trigger ของเครนะครับ ก็ใบเดียวแล้วก็ heal สี่ใบนะครับ ก็จะเป็น cri แปด draw สาม over หนึ่งแล้วก็ heal สี่นะครับ over เนี่ยผมได้ใช้เป็น over เหลืองเนาะใช้เป็น over เคลไอเคลเมนทัลนะครับ เพราะว่ามีความสามารถว่าเมื่อได้เช็คได้ unit นี้เอ้ยเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ แล้ว power บวกหนึ่งร้อยล้านจบ turn คือง่ายร้อยล้านสองเป้านั่นเอง เนาะผมรู้สึกว่ามัน Impact มากกว่าที่จะเป็น over เหลืองว่า deck เราใส่เกียร์สามแบบเกียร์สามมันไม่ได้ลง rear ครับ มันเลยแบบได้ได้เช็คก็ได้ได้แบบได้แค่หนึ่งได้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบ Impact เท่าไหร่ ใส่ over K มันร้อยล้านสองเป้ามัน Impact กว่าเนาะเพิ่มโอกาสในการปิดได้สูงกว่าเยอะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป decklist แฟนทอมผมเนาะก็ถ้ามีข้อเสนอแนะหรือติชมอย่างไรก็ รบกวนฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ถ้าช่วยกด Subscribe ด้วยก็จะดีมากเลยขอบคุณนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ